มาเด้อมื้อนี้สิมาเว้าสู่ฟังว่าผู้ใดมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆเฮาต้องเฮ็ดหยังก่อน อันดับแรกที่เฮามาถึงนี่เฮาต้องเฮ็ดหยังก่อน คือไปเรียนหนังสือบ่ต้องห่วงอิหยังบ่ต้องห่วงว่าเฮาสิบ่มีเงินส่งบ้านบ่ต้องห่วงอิหยัง ให้เฮาไปเรียนหนังสือเฮาได้ภาษารู้กฎหมายบ้านเขารู้ทางไปทางมา รู้ว่าเฮาสิไปทางใด ถ้ามื้อใดเฮาได้ภาษาแล้วทุกอย่างมันก็สิคล่อง อย่าไปหวังพึ่งสามี เปิดธนาคารก็บ่ต้องให้สามีเปิดให้ เปิดเอาเป็นชื่อเจ้าของโลด ทุกอย่างเป็นชื่อเจ้าของ เจ้าของเฮ็ดได้เพราะว่าเจ้าของก็หวังพึ่งสามีคือเขานั่นแหละ แต่สามีน่ะบ่ให้พึ่งก็เลยต้องเฮ็ดเอง พอเฮ็ดเองแล้วตอนแรกๆเฮาก็สิรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจคือบ่มี คนช่วยคือเขาน้อผัวเขาคือดีแท้ผัวเจ้าของคือเป็นจั่งซี้ อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจมัน ถึงมื้อหนึ่งเฮาสิขอบคุณเขาว่าเฮาเฮ็ดได้ เฮ็ดได้เองเบิดทุกอย่างไปไสมาไสก็เฮ็ดได้ เจ้าของนี่บ่เคยมีมาอยู่นำ ผัวใหม่ๆบ่เขาบ่เคยไปส่งฮอดขึ้นเครื่องบิน นั่งไปเองหกร้อยกิโลนั่งรถไฟไปเองตั้งนาฬิกาไปตามสถานี แต่อยู่ต่างประเทศนี่เฮาดีอย่างหนึ่งว่าแต่ว่าเฮาซื้อตั๋วว่าเฮาสิไปลงไสเขาสิบอกเวลามันสิตรงเลย ว่าเวลาสิไปถึงหกโมงแลงเฮาก็ตั้งนาฬิกาไว้ประมาณก่อนสิบนาทีเพื่อเฮาหลับเทิงรถไฟมันก็สิปลุกเฮาเฮาก็สิลง ไปเจ้าของก็ไปเอง ไปเขาบอกแต่ทางไปซื่อๆก็ไป ไปจั่งซั้นแหละจักสิเฮ็ดจั่งใดมันบ่มีทางเลือกแล้ว ไปพอมาฮอดทุกมื้อนี่โอ้จะแม่นภูมิใจเจ้าของเฮ็ดได้เองเบิดทุกอย่าง ไปไสก็ได้ พอถึงมื้อนั้นสามีสิเป็นคนย่างตามหลังเฮา ต้องเป็นคนพึ่งพาอาศัยเฮาต่อทีนี้เฮาก็สิได้เป็นผู้เลือกเด้ทีนี้ เฮาสิเลือกเอาผู้ชายแบบใดประเทศนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเฮามีความสามารถ มีความรู้ ไปไสมาไสเองได้เฮ็ดหยังเองได้ โอ้ยขี้คร้านผู้ชายสิแล่นนำก้นเฮาบ่ต้องงาม อืมถ้าเฮางามแล้วเฮาโง่บ่มีไผอยากได้ดอก ทุกมื้อเนี่ย เขามักแต่คน ฉลาดแล้วก็มักคนขยัน ลองมาเบิดแล้ว ชีวิตเจ้าของอยู่เมืองไทยอะเกิดมาในครอบครัวก็ก็บ่ว่าเจ้าของรวยดอก แต่ก็บ่เคยลำบาก เป็นลูกชาวนาก็บ่เคยเฮ็ดนานำเขาจักเทื่อ แม่ก็ส่งไปเรียน ไปเรียนก็ตามประสาวัยรุ่นเก๋แหน่ เก๋แหน่ดีแหน่แต่ก็บอกเจ้าของอยู่ว่าเก๋ส่ำใดก็ให้เรียนให้จบ มาเมืองนอกคือกัน ตั้งใจเรียนก่อนเลยอย่างอื่นบ่ต้องไปคิดหยังบ่มีตามมันเงิน บอกพ่อแม่พี่น้องว่ารอก่อน รอสองปี ถ้าเฮาเก่งเฮาก็สองปีถ้าเฮาบ่เก่งเฮาก็สามปีครึ่ง มันก็สิประสบความสำเร็จของเจ้าของเอง จากนั้นเฮาก็สิเฮ็ดเองได้เบิดทุกอย่าง ชีวิตเจ้าของที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าของเฮ็ดเองมาเบิด ภาษาก็บ่ได้คือหมู่ไปเรียนไปเรียนสิบเดือน ก็ฟ้าวอยากออกมาเฮ็ดงาน ภาษาก็บ่ได้ได้ครึ่งๆกลางๆพอเราไปขออีกเราก็สิบ่ได้เพราะว่าคนมันเยอะ อยากให้เรียนก่อน แล้วก็ใบขับขี่ผู้ใดมีใบขับขี่แต่มาอยู่มาอยู่ฟินแลนด์อย่าอยู่ให้เกินถ้าได้วีปีแรกให้ไปเปลี่ยนใบขับขี่เลย เพราะใบขับขี่นี่สำคัญที่สุด ใบขับขี่ ไป ติดต่อไอ้กรมแรงงาน เป็นสมาชิกของกรมแรงงานบ่ต้องห่วงเลยว่าสิได้ ผัวจนผัวรวยส่วนเจ้าของนี่ได้ จะเว้าแล้วก็ผัวผัวก็รวยแล้วว่ะ รวยแต่เขาบ่ให้มีประโยชน์อิหยัง บ่มีประโยชน์หยังเลย แถมหลวงก็สิบ่ช่วยอีก ผู้ใดที่ได้ผัวจนนั่นแหละ ดีก่อนอีก ผู้ใดได้ผัวรวยนี่ หลวงก็เกี่ยงให้ผัวช่วย บ่ต้องคิดหยังเลยมาเป็นมาเป็นเมียฝรั่งนี่ ส่วนใหญ่สิเป็นเมียรัฐบาล รัฐบาลเขาเลี้ยงดูดี แต่เรา ตั้งใจขยันเรียนเราเรียนจบแล้วเราก็ไปหางานเฮ็ด การไปหางานนี่พอเราได้งานนี่เว้าได้อยู่สองอย่าง คือขอโทษกับขอบคุณ แค่นั้นเองชีวิตก็สิอยู่รอด เจ้าของนี่มาเหยียบเมืองฟินนี่บ่ได้หยังเดะมาฮอดแปดมื้อเขาก็เปิดร้านนวดให้ เขาซื้อผ้าเช็ดตัวให้สองผืน กระช้อนคันหนึ่งถ้วยจานใบหนึ่งแก้วใบหนึ่งกับเงินทอนสามสิบยูโร อยู่มาจนทุกมื้อนี่จนเจ้าของมีเงิน มีเงินมีความสามารถเฮ็ดได้ทุกอย่างมีธุรกิจอยู่ในประเทศฟินเนี่ย ถึงจะเป็นธุรกิจน้อยๆแต่ไอ้ที่เฮ็ดมาเองเนี่ยก็บ่เคยผิดหวังจักเทื่อ ก็ได้น้อยอยู่ มีร้านให้คนเช่ามีตึกเป็นของเจ้าของ มีฟาร์มสตรอเบอรี่เป็นของเจ้าของ มี เฮ็ดผลไม้ป่าส่งออกไปขายเมืองไทยเป็นของเจ้าของ ถึงมันเป็นธุรกิจน้อยๆแต่มันก็ภูมิใจเราบ่ต้องพึ่งพาเงินสามี บอกไว้เลยว่าอย่าไปพึ่งแท้ๆไอ้ยิ่งเปิดธนาคารอย่าไปเปิดร่วมกับสามี ถ้าไม่เห็นเรามีตังค์เขาบ่ให้เราเดะเขาจะว่าเรามีตังค์เผลอๆผู้ชายบางคนเอาเงินเราไปอีก แต่ส่วนเจ้าของนี่โชคดีอยู่ได้ ผัวผัวก็บ่ บ่อยากได้ของเราแต่เขาก็บ่ให้ของเขา เว้ายากเออเจ็บไข้ได้ป่วยนี่โทรบอก โทรบอกสามีว่าให้พาไปหาหมอแหน่ เขาบอกว่าเขาอยู่ตั้งไกลเขาสิไปได้จั่งใดโทรเอิ้น ambulance พู้นน่ะ เบิ่งฟังความเว้า คิดเบิ่งว่าความน้อยใจมันสิขนาดใด แต่ก็ผ่านมื้อนั้นมาได้ สองปีปีแรกนี่ให้อดทนสุดๆถ้าผ่านสองปีไปได้ชีวิตนี่อยู่เมืองนอกได้สบาย บ่มีหยัง อยู่แบบราชาเลยแหละบ่ต้องบ่ต้องย้านไปย่างไปไสย่างด้วยความมั่นใจอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ ทีนี้เราสิเป็น พอเรารู้ทุกอย่างแล้วเราเฮ็ดเองได้ทุกอย่างบ่ต้องพึ่งพาอาศัยสามี ต่อไปเราก็สิเป็นนักล่าทีนี้ พยายามเฮ็ดตัวให้เป็นนักล่ามันสิยากแหน่ คนที่เขาโชคดีเขาอาจจะได้สามีดี อันนี้เราเว้าในกรณีเราที่เราโชคบ่ดี แต่ว่าว่าโชคดีบ่ก็ดีอยู่เดะ เพราะว่าสามีรวย อืม แต่ส่วนว่าโชคบ่ดีนั่นก็คือว่าเขาบ่ให้